ลองกาแฟตัวใหม่ มอคโคน่า เปิดมาก็หอมเลย เขาบอกว่าชงได้ 22 แก้ว แล้วก็ใช้ประมาณนี้
เนี่ยคือพอตั๊กโทรไปหาพี่อ่าขอคุยกับคณะชวนชื่นหน่อยครับอ่าเราก็ต้องให้ตังค์เขาห้าบาท เพื่อไปรับโทรศัพท์หนึ่งครั้ง อ่าพอคุยเรื่องงานเสร็จปุ๊บก็วางมาบ้างเหมารถอะแล้วก็ขับกันไปไปหางาน
เพื่อจะไปแจกนามบัตร
แจกนำบัตรถ้าร้าน
ว่า เรามีคณะตลกนะ
อ่า
ชื่อว่าชวนชื่น
ใช่ไปแจกนำบัตร ถ้าร้านไหนเขาบอกเอ้ยเป็นตลกเหรออันไหนลองเล่นให้ดูซิก็มีลองเล่นให้ดู สมัยก่อนก็ทั้งคณะก็ 400 บาท หกคน หกคน 400 บาท ตอนนั้นทองบาทละ 4,200 มันไม่ใช่แค่ 6 คนสิ มันก็มีคนขะคนค่า.